เฮ้ย เข้าท่าว่ะ เรารู้สึกว่าการใช้แบบนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ดูแล้วแบบมันโคตรจะพิกเซลเลยอ่ะมันเท่มากเลยเธอ Pixel Tablet ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงบรรยากาศเดิมๆที่ StepGeek เคยเป็นกันค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา StepGeek นะคะปีนี้เนี่ยก็คือกำลังจะครบสิบปีแล้วโอ้โหยาวนานมากนะใครคนนึงมันจะทำอะไรได้นานขนาดนั้นนึกภาพไหมมันสิบปีอะมันนานมากแล้วนะแล้วคุณผู้ชมเคยรู้สึกว่าไหมว่าเฮ้ยเวลาที่เรารีวิวอะไรพวกนี้เราต้องรู้สึกแบบโอ้เราเจออุปกรณ์เยอะมากเดือนเดือนนึงนี่ประมาณสามสิบชิ้นอะไรเงี้ยครับมันเยอะมากยี่สิบชิ้นในอย่างต่ำแล้วถ้าเปรียบเทียบวันแรกนะพูดถึงวันแรกที่เราทำ YouTube นะเรารู้สึกว่าเราอยากสนุกกับมันมากรู้สึกเราอยากให้อะไรกับคนดูให้ได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยแต่พอรูปแบบมันดันใหญ่ขึ้นอ่ะคือ StepGeek มันมันดันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยมีชื่อเสียงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็มีสปอนเซอร์เข้ามามีลูกค้าเข้ามาใช่ไหมมันก็จะมีความคาดหวังมีความ perfect มีความแบบเรียบร้อยที่มันเกิดขึ้นมาก็ทำให้ความสนุกในบางส่วนที่เคยอาจจะทำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือสักเจ็ดสิบอะไรเงี้ยอีกสามสิบก็ต้องก็ต้องเผื่อไว้นะคะให้กับการงานบ้างคราวนี้ไอ้ความรู้สึกของเราเนี่ยในช่วงหลังๆคุณผู้ชมสังเกตไหมว่า StepGeek ของเราอ่ะคือมันจะมีแบบเขาเรียกว่ามีคลิปที่มันตามใจดูเยอะ Spring Smile มั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยอันนั้นดูก็ทำไปเรื่อยอ่ะมันสนุกอ่ะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยความรู้สึกเดิมๆมันกลับมาแล้วเราอ่ะอยากทำแบบเนี้ยมาสักพักแล้วแล้วก็โชคดีมากๆที่ลูกค้าเองเนี่ยก็เข้าใจด้วยว่าเออก็พี่ก็เป็นอย่างที่พี่อยากไปได้เลยค่ะเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วเป็นไงรู้ไหมสุดท้ายแล้วเราก็ได้ทำอะไรที่มันแบบเป็นตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยที่ไม่กระทบกับทั้งเรื่องของงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะทั้งหมดเนี่ยมันเอามาเจอตรงกลางได้พอดีวันเนี้ย Pixel Tablet นั้นดุดเลือกมาเพราะอะไรไหมเราอะเล่นมาตั้งแต่สมัย Nexus ถ้าใครทันนะ Nexus นี่นานมากมีเงินซื้อไหมถ้ารุ่นที่หนึ่งไม่มีเงินซื้อบอกเลยมาแบบ Nexus วันไม่มีเงินซื้อมาซื้อเก็บตอนที่มันแบบเป็นตำนานไปแล้วแต่ถามว่ามีเงินซื้อไหมตอนแรกที่ออกมาไม่มีแล้วก็มาถึง Nexus Tablet ก็เคยเล่นมาที่มันเป็น Tegra Nexus เจ็ดมันจะไม่ผิดโอ้โหร้อนร้อนมือแตกนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้สุดท้ายก็มาเปลี่ยนเป็น Pixel นะ Pixel รุ่นแรกที่ดูได้จับแบบเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยคือ Pixel หก สมัยที่หนูรีวิวไปเนาะแล้วก็รอบนี้มาเป็น Pixel แปด แล้วก็มาเป็นแท็บเล็ตเนี่ยนะครับตื่นเต้นมากที่ได้จับแล้วก็ได้เล่นมันเพราะรู้สึกว่ามันคือสายเลือดของ Android ที่เราสถาปนาชีวิตให้กับเขาอ่ะอย่างผมจะดูเวอร์ไปหน่อยเนาะแต่ว่าจริงๆนะเรามีกินมีใช้ทุกวันนี้ก็เพราะระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยให้ให้เรามาจริงๆนะดังนั้นเราก็รู้สึกว่าเราตื่นเต้นและเราก็รู้สึกสนุกมากนั่นแหละให้ทุกคนเนี่ยไปดูกันว่า Pixel Tablet เนี่ยเขาเป็นยังไงนะเพราะรอบนี้เขาขายคู่กับลำโพงเออชาร์จได้ด้วยแล้วก็ความเป็น Google เนี่ยความเป็น Pixel เนี่ยมันพิเศษยังไงกว่าแท็บเล็ตอื่นๆเดี๋ยวพาทุกคนไปดูค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปเจอที่โต๊ะเลยสำหรับตัวนี้ท่านผู้ชมนะดูก็สั่งเครื่องนอกมานะมีคนหิ้วมาขายก็หากันได้อยู่แล้วตามมาบึงคลองนะคะราคาที่ดูซื้อมาเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน แต่ว่าราคาที่ขายเมืองนอกเนี่ยเปิดตัวเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อะไรประมาณนี้นะคะตอนนี้ค่าเงินขึ้นแล้วด้วยเพราะว่าตอนนี้เงินบาทเรามันราคาเทียบกับดอลลาร์มันสูงใช่ไหมโอเคมาดูกันต่อตัวนี้เป็นตัวหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิก มันมีทั้งหมด สาม สีนะ มันจะมีสีที่ชื่อว่า Porcelain นะคะ Hazel แล้วก็ Rose ก็คือคล้ายๆกับสีออกแบบ Porcelain อะแล้วก็สีเขียวๆ แล้วก็สีออกชมพูนิดนึงนะคะ นะคะนี่มันกล่องใหญ่นะคุณผู้ชมนะอาจจะเห็นมือนะดูเห็นแขนเสื้ออะไรบ้างนะ ดึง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 เพลงบางระจันปะเนี่ย นี่หน้าตาของเขานะ มันคล้ายๆกับอะไรไหมเหมือนซองเอกสารแล้วก็มีนี่มีกระดาษนะคะ ที่เหมือนกระดาษไขแล้วก็แปะไว้หนึ่งอัน เป็นน่าจะเป็นแบบตัวบอกสีได้ด้วยนะว่าคืออะไร มาดูว่ามันสวยแค่ไหน โอ้โห นี่คุณผู้ชม แท็บเล็ตของ Google แต่ไม่ใช่ตัวแรกนะนดุเคยจับ Nexus มาก่อน โอ้โหไงน้องพี่อะมีประสบการณ์ <laughs> อันนี้ น่าจะสวยนะ เดี๋ยวลองค่อยๆแกะนะต้องเบาๆมือนะโอ้ย นี่เบาแล้วนะทุกคน อ๋อมันมันแกะแล้วมันไปเลยอะว้า สีดูดีมีชาติตระกูลอยู่นะเธอ ตอนแรกอะเรานึกว่ามันจะออกแบบสีแบบครีมครีมแบบครีมอะเออแต่ว่ามันไม่ใช่ มันเป็นสี porcelain <laughs> ไม่รู้พูดอย่างนี้ มัน อ่ะคุณผู้ชมดูเองนะมันคือสีอะไรนะดูเองแต่ว่าเราว่ามันไม่ใช่เทานะบอกไว้ก่อนโอเคพวกเธอดูสิเขาเลือกใช้ปุ่มสีทองว่ะไม่สวยเนาะ นี่แล้วก็ปุ่ม power นะคะแล้วก็กล้องเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งตัวนะคะมีโลโก้ของ Google อยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็น charging dock นะคะที่เราใส่ได้เป็นทั้งลำโพงแล้วก็กลายเป็นแบบคล้ายๆ Google Nest ได้นะคะแล้วก็ด้านล่างเป็น ยู เอส บี Type C นะคะแล้วก็ลำโพงแต่ว่ารุ่นนี้มีลำโพงสี่ตัวนะคะน่าจะไม่ได้ทำเหมือน Pixel ตอน Pixel มันจะมีลำโพงออกข้างเดียว เนาะอันนี้มีสี่ตัวแน่นอนอ่ะเราจะลองเปิดเครื่องกันดีกว่าเออเขาก็คิดได้เนาะเอาไว้แบบ จริงๆไม่แน่ใจเลยว่าการเอาปุ่ม power เนี่ยไปไว้ตรงบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นการคิดที่ถูกหรือเปล่ามาละผู้ชมตอนนี้ขอเบี่ยงออกนิดนึงนะเพราะว่าแสงมันสว่างแล้วเรายังปรับแสงไม่ได้เนาะ Google นะคะตัวนี้เนี่ย Pixel Tablet ตัวนี้นะคะจะเลือกใช้ตัวชิปเซตเนี่ยเป็น Google Tensor นะฮะ Tensor ตัว จี สอง นะคะจะไม่เหมือนตัว โทรศัพท์ที่ใช้ตัว จี สาม จะเป็นตัว จี สอง ซึ่งแน่นอนว่ารับประกันความร้อนแรงแน่นอนเลยนะจ๊ะ Welcome to your Pixel Tablet มีภาษาไทยไหมมีแน่นอนแล้วก็ต้องมีคนมาแซะเหมือนเดิมโอ้พี่รุ่นนี้มีขายไทยไหมพี่อ่า ไม่มีมีแต่เครื่องหิ้วอ่ะแล้วพี่รีวิวทำไมมีแน่นอนนะคะก็บอกแล้วไงว่าโลกเรามันไม่ได้มีแต่ประเทศไทยนะลูกแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมันไปทั่วโลกเราก็จะต้องเรียนรู้ศึกษาเทคโนโลยีทั้งโลกใช่ไหม เออนะเราก็ต้องแบบอย่างนี้ อ่าไม่ต้องมาสอน gesture ฉันฉันเก่งว้าว สวยเธอมันมี widget แบบ เฮ้ยดีอ่ะ เฮ้ยมันให้ความรู้สึกแตกต่างมากเพราะปกติดูใช้แต่แท็บเล็ตของ Samsung นะพูดตรงๆอันนี้เป็นแท็บเล็ตของ Google ซึ่งถ้า Nexus นี่คือย้อนกลับไปไกลมากว้าว อันนี้ปัดแบบนี้มีอะไร โอเค นี่ถ้าเป็น sign in ใช่ไหมคะ ด้านบนอ๋อนี่ก็แบบ มันก็คือ มันก็คือแบบ Pixel Style อย่างแท้จริงเลยนะคะ มันก็อย่างนี้ โอเค มี Microphone Access Nearby Share อ่ะมาดู setting กัน เมื่อกี้เราเพิ่งรีวิว Pixel เสร็จเลยกำลังสดใหม่มาก Slow swipe up to show taskbar ปึ๊บ ว้า เฮ้ย Do more with the taskbar drag an app to the side โอเค ลากไปวาง สอง อันนะคะ Get app suggestions based on your routine ก็บอกว่าจะมีแอปแนะนำให้เราด้วย เวลาที่เราใช้งานกันนะคะอ่ะสมมุติเราใช้เป็น Google Chrome ซึ่งเสียงดังมากนะคะ อ๋อ ลากไปทางนี้คนทำไมพี่เสียงดังยังไง Chrome ตลกไปด้วย ทุกคนตอนนี้พอได้ยิ้มเนาะพอได้ยิ้มตอนนี้ทุกคนนั่งดูอยู่พอได้ยิ้มเบาๆนะคะอ่ะสวยงามนะแล้วก็จะมีแนะนำใช่ไหมอ่ะสมมติเรา YouTube ใส่เข้าไปอ๋อแบบนี้นี่เองนี่ยังไม่ได้ต่อเน็ตนะเราแค่พูดให้ฟังเฉยๆว่าทำมันนี้ได้แล้วก็นี่เป็นอ่าถ้าเป็นซัมซุงมันจะออกมาอีกข้างหนึ่งนะเดี๋ยวเราให้ดูซัมซุงเดี๋ยวเราก็มีเหมือนกันนะอ่ะอันนี้แท็บเล็ตซัมซุงของนดุจนะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัว taskbar อะไรแบบนี้สมมติเราเข้า Play Store จะอยู่อย่างนี้ แล้วเวลาที่เราใช้ปุ๊บมันจะออกมาจากด้านข้างแบบนี้ไหมมันจะต่างกันเลยพอเป็น Google ปุ๊บเนี่ยนะคะวิธีการของเขาเนี่ยมันจะแตกต่างออกไปนิดนึงก็คือเวลากดปุ๊บมันจะขึ้นมาจากตรงกลางแทนนะคะอันนี้ก็อยู่ที่คุณมุมมองของคุณแล้วว่าคุณจะชอบแบบไหนมากกว่ากันแต่ว่าเราว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการมี taskbar มาช่วยเนาะนี่นะคะสมมติว่าเรากดปุ๊บใช่ไหมมันจะมีให้เลือกซ้ายขวาเห็นไหมถ้าเรากดปุ๊บอ๋อมันอ๋อมันไปทางนี้ให้เลยแล้วก็อ่ะสมมติเราจะเอา photo ไปทางซ้ายปุ๊บเราลองแตะเขาสิอ๋อคือกดอีกอันหนึ่งก็จะได้อ๋อเข้าใจแล้วโอเคก็โอเคทุกคนคงเห็นแล้วเนาะว่ามันประมาณนั้นนะคะอ่าในระหว่างที่น้องเขาไปต่อเน็ตให้ท่านผู้ชมเรามาดูกันหนึ่งว่าในกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะคะอันนี้คืออะไรมันคืออะไรมันมีสีฟ้าๆอยู่ลูกมันคืออะไรลูกอ่านึกว่า Windows นะคะ Let's get started นะคะ Press and hold the power button for a few seconds บอกให้เปิดอย่างนี้นะ Follow the screen on step โอเคเขาบอกว่าให้กดปุ่ม power นะคะแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำนั่นเองนะคะแล้วก็อ๋อนี่ด้านหลังนะคะก็จะบอกว่าอะไรเป็นอะไรนะคะเช่น power อยู่ตรงนี้สแกนลายมือได้ด้วยนะคะปุ่ม power แล้วก็มีตัวนี้นะคะตัว charging อ่า speaker dock นะคะแล้วก็ต่อไปโอเคอ๋อนี่ไงตัว charging speaker dock อ่ะโว้ชอบอยู่อ่ะเดี๋ยวดึงเหมือนเดิมขาดเหมือนเดิมต่อให้ฉันเบาบางเท่าไหร่ก็ตามนี่เห็นไหมว้าวเธอมันสวยไหมเธอเฮ้ยเข้าท่านะเนี่ยอ่าอ๋อนี่ไงดอกอยู่นี่นะคะเฮ้ยเข้าท่าว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูอย่างอื่นเพิ่มด้วยนะคะต่อมาโอ้ยดีใจมากเลยเธอที่มีที่ชาร์จให้นะอ่านี่มีที่ชาร์จมาให้ทุกคนหัวแน่นอนฉันต้องไปหาอะแดปเตอร์อีกแล้วโธ่เอ้ยมี Google มาให้นะคะอ๋อจริงๆแล้วตัวนั้นมันไม่ได้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ มันคือที่ชาร์จเออนี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่เป็นไงพรีวิวคนไม่เคยนะคนไม่เคยใครจะเคยทุกอย่างอ่ะ ตอนแรกนึกว่าแบบอ๋อฟังเพลงผ่านทางนี้ด้วยแบบเป็น speaker ก็ได้แบบเสียบหูฟังก็ได้แหมเราก็แหมโลกสวยนะปรากฏรอบหน้า Google ใส่มาให้นะฮากว่านี้เยอะโอเค อ๋อมันคือ Google ที วี ทุกคนก็คือแบบมันก็จะโปรโมทขึ้นมาแล้วเราก็แบบอ่ะง่ายๆ sign in เสียตังค์เช่าหนังดูก็เหมือนใน Play Store ที่เราใช้แน่ๆเลยชัวร์นะฮะอ่ะโอเคทีนี้จะบอกว่าเราใช้แนวเนี้ยแนวถืออย่างเงี้ยเราว่ามันแอบ ถนัดมือเหมือนกันนะ เนาะเออคราวนี้มาดูการตั้งค่าต่างๆนิดนึงนะคะตัว Hub Mode เนาะจะมี Screen Saver ด้วยก็คือว่าเวลาที่เราที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยจะมี Screen Saver แน่นอนนะฮะว่าเราจะเซตแบบไหนเอาเป็น Art Gallery ก็ได้เนาะง่ายๆหรือเป็นสภาพอากาศเป็นสภาพอากาศน่าจะดีสุดมันดูทันสมัยมันดู มันดูเร้านะมันดูเร้านะคะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวขอดูหัวข้อ Display นึงแล้วกัน Display นะคะ Screen Time Out สองนาที Dark Theme อ่ะกดปุ๊บก็จะกลายเป็น Dark Theme เนาะ เราเปิดแล้วก็ Night Light Colors Ambient นะฮะ อี คิว โอเค Colors Adaptive โหมดสีจอปรับได้สองแบบเหมือนกันเลยนะฮะเหมือน Pixel ที่เป็น Pixel แปด Pro เลยก็คือ Natural กับ Adaptive นะฮะก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะนิดหน่อยเองสีสันจอเนี่ยไม่ได้สดมากนะคะคือถือว่าพอใช้ได้ตัวจอเนี่ยนะคะตัวนี้เป็นจอ แอล ซี ดี นะคะที่มันน่าหงุดหงิดแล้วก็น่าเซ็งมากๆเลยคืออะไรรู้ไหมก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยเปิดเปิดมานะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย แต่ว่าเอาเอาเทียบราคาที่เปิดตัวนะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย แต่คุณให้จอ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์มาว่ะโอ้โหอันนี้ คือถ้าไม่ไม่ใช่แบบสายเลือดบริสุทธิ์พิกเซลที่แท้จริงเนี่ยเราว่าอาจจะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่านะรู้สึกไม่คุ้มค่าด้วยแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยก็คือกล้องหน้าแปดกล้องหลังเนี่ยแปดล้านพิกเซลนะครับโอเคจริงๆมันมีรองรับปากกา stylus ด้วยนะคะรุ่นนี้แต่ว่านดุจเนี่ยยังไม่ได้ซื้อมาอันนี้นะคะก็น่าจะมี Android สิบสี่ ให้อัพเร็วๆนี้แต่ว่าอันนี้ไม่ได้อัพเนาะคราวนี้เรามาดูลองดูนี่หน่อยดีกว่าว่าเวลาต่อแล้วเป็นไงบ้างข้างหลังนี่เป็นแม่เหล็กเนาะติด ว้า เธอมันหนึบนะอันนี้เราติดเข้าไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมันแน่นดึกนะสมมติเราไปเดินชนอย่างเงี้ย มันไม่หล่นเลยเห็นไหม เห็นไหม ดันขึ้นเออว่ะไม่หล่นนะเนี่ย เอ้ยมันหนึบหนึบหนึบเลยอะเนาะเดี๋ยวให้ดูตัว Pixel นิดนึงคือ Pixel ตัวเนี้ยตัวแปด Pro ของนดุจเนี่ยเวลาที่เราวางเนี่ยเห็นไหมลักษณะของเขาเนี่ยเราวางแนวนอนเนี่ยเห็นไหมวางกับพื้นเนี่ยมันก็ไม่โคลงเคลงเหมือนกันเห็นไหมเพราะว่าตัวเนี้ยมันออกมามาเท่ากันหมดใช่ไหมเรารู้สึกว่าการใช้แบบนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ดูแล้วแบบมันโคตรจะพิกเซลเลยอะมัน เท่มากเลยเธอ นะแบบว่านั่งอยู่แต่ว่าไอ้จอหกสิบเฮิร์ตซ์ที่ต้องบอกเลยว่ามันก็เอาตรงๆมามันก็ดูน่าหงุดหงิดอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันหกสิบเฮิร์ตซ์แล้วมันไม่เนียนตาเห็นปะเออมันไม่เนียนตานาฬิกา widget ต่างๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูพวกกลุ่มของการทำ wallpaper and style นะโอเคก็ประมาณนี้ในการใช้งานอ่ะเดี๋ยวเราลองเสียบดีกว่าอ่าอันนี้อันนี้เราเสียบปลั๊กเสร็จใช่ไหมคะมันก็จะขึ้นชาร์จก็คือต่อไปเราก็ชาร์จผ่าน Type C ก็ได้หรือว่าจะมาผ่านชาร์จทางนี้ก็ได้นะคะซึ่งการชาร์จแบบนี้นะคะนดุจสืบมาให้ว่ามันมีชาร์จเร็วอยู่ที่สิบห้าวัตต์นะคะตัวตัวชาร์จเร็วประมาณนี้อยู่ที่สิบห้าวัตต์นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับเพราะตอนแรกเราเราเซตไว้เป็นอ๋อนี่ไงเป็นสภาพอากาศ เออก็ดีนะ พอหกโมงปุ๊บมันก็เริ่มมืดๆอย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนได้หลายแบบอ่ะสมมุติเป็น weather frog คืออะไร <laughs> น้องกบเหรออ่ะพรีวิวให้ดูได้ อ๋อแบบนี้ว่ะ สวยไหม สวยเนาะทุกคนทุกคนว่าสวยไหมเออหรือว่ามันทำจอแบบนี้มาเพราะมันต้องเปิด screen saver นานๆมันก็เลยแบบหนึ่งมันไม่ได้เป็น โอ แอล อี ดี เพราะอย่างนี้ป่ะเพราะเดี๋ยวจอ burn ไงอย่างที่สองก็คือมันเออเราไม่รู้รู้สึกว่าจอแบบนี้มันดู ambient นะมันดูแบบถนอมสายตามากแต่มันไม่ใช่จอที่แบบสีสดสวยเวอร์เอามาเทียบจอซัมซุงนะเรียบร้อยหวานเจี๊ยบนะคะไม่มีทางสู้ได้เลยแล้วว่าอันเนี้ยมัน มันดูแล้วเออมันถนอมสายตาอ๋อมี cast ด้วยนะเมื่อกี้ cast ออกไปได้ โอเค โอเคถามว่าคุ้มค่าไหมเหมือนว่าเราบวกค่าดอกไปแล้วนะคะคราวนี้เราต้องมาลองฟังเพลงดูใช่ไหมอันนี้นะพอเราเสียบเข้าดอกปุ๊บใช่ไหมคุณผู้ชมเสียงมันจะไปออกลำโพงเลยนะไม่ต้องไปเชื่อมต่อบลูทูธอะไรเลยนะ โหแล้วเสียงดีว่ะ ว้าว เสียงดีเสียงดี เออ yeah yo เราว่าพวกตัวหนังสืออะไรเงี้ยคือดีเลยนะคะตอนนี้เพลงนี้กำลังดังนะ
ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่เรา
เออ
เราไม่ใช่เขา เราไม่ใช่คุณ
เสียงดีมาก
เราไม่ใช่ใคร แล้วเธอล่ะชื่ออะไร
อืม
บอกกันหน่อยสิไม่บอกกันจะสิบโมงครึ่งหวายไม่ใช่นะห้าโมงนั่นเอง
อ่า
เอาจ๋าอ๋อไม่ได้นะ แม่อย่ามาอยู่
แล้วตลกต่อยบอกพ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ พ่อใครไม่รู้แต่สวัสดีไว้ก่อนคือแล้วเขาว่าความฝันของเขานะอันนี้เราโปรโมทให้เขาแล้วกันแต่ก็คือเขาอยากเป็นตลกมากเหมือนพี่แจ๊สอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พยายามทำแล้วรู้สึกว่าวันนี้เขามีความใกล้เคียงมากที่ประสบความสำเร็จนะเราก็รอดูแล้วกันแล้วก็ยินดีเขาด้วยถ้าเขาจะประสบความสำเร็จเพราะเขาเป็นคนมีความสามารถนะเราพูดตรงๆความสามารถที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะโอเคเราเห็นได้ชัดเลยว่าเสียงลำโพงเนี่ยดีมากจริงๆนะคะอันนี้น้องอึนฮานดุดมาพร้อมกับเพลงใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห เสียงเนี่ยมีมิตินะคะน้ำหนักเสียงดีมาก พอเรากรอบ โอ้ถ้าถามถามเสียงลำโพงตัวนี้นะแหลมเป็นหลักเลยไม่ค่อยมีมิติมากถ้าเทียบกับลำโพงสี่ตัวแปดตัวอะไรเนี่ยเสียงหัวเว่ยอะลำโพงหัวเว่ยอะดีสุดในแท็บเล็ตนะดูบอกเลยลองลงมาเนี่ยเป็นของ Samsung กับ iPad ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ว่า เราว่าหัวเว่ยดีสุดแต่ถ้าเทียบกับ Pixel Tablet ตัวนี้นะเราว่า ไม่ไม่ถึงยังดีไม่ถึงนะคะ การติดของเขา อ๋อติดปุ๊บมันจะบรึ้งอย่างนี้นะ โอ้โหเสียงดีมาก ทุกคนก็นี่คือการแกะกล่องนะของ Google Pixel Tablet นั่นเองค่ะ เอาล่ะเป็นไงหลังจากที่ดูไปแล้วนะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างสำหรับเรานะ เฮ้ย เราตื่นเต้นไปหมดเลยอะแล้วไอ้ลำโพงมันอะเสียงดีใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ดีเลยแหละ แต่ลำโพงตัวมันอะตัวเครื่องมันอะเออเราว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องราคาอย่างที่เราได้พูดไปในตอนแรกในในที่เราเจอในโต๊ะนะว่า หมื่นหกพันเก้าร้อย หมื่นเจ็ดพัน อะไรเงี้ยคุณควรได้จอที่มันแบบดีกว่านี้ในตัว refresh rate นะเพราะนี่มันยุคไหนแล้วบางคนจะบอกเอาก็ขายรวมลำโพงมาแล้วไงพี่ก็อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะเราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดว่าเราคิดว่ามันน่าจะได้ดีกว่านี้เพราะว่ามันก็มีคนที่ทำได้ส่วนเรื่องนี้เป็นจอ แอล ซี ดี เนี่ยเราได้พูดกับทุกคนไปแล้วว่าที่มันกลายเป็นจอ แอล ซี ดี เนี่ยด้วยเหตุผลเมื่อกี้แหละที่มันเปิด Screen Saver ค้างไว้แบบเมื่อกี้มันก็จะทำให้การ burn หน้าจอเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายถ้าเป็น โอ แอล อี ดี แต่ก็ไม่ได้มีข้ออ้างมากพอที่จะบอกว่าอ้าวแล้วเป็น แอล ซี ดี แล้วทำไม เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาไม่ได้จริงปะล่ะเพราะว่ามันควรจะอ่ามันควรจะได้แล้วนะคะนั้นมันก็เลยนิดนึงส่วนเรื่องธีมเนี่ยเวลาเปลี่ยนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าดูในคลิปตอนที่เราถ่ายมือจะเห็นว่าบางมีบางครั้งเราพูดว่าเออจอมันออกเหลืองหน่อยเงี้ยก็คือว่าเนี่ยนะคะเวลาเปลี่ยนธีมเนี่ยคุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งสมมติเราเปลี่ยน wallpaper เห็นไหมปุ๊บไป wallpaper style ปุ๊บเนี่ยจอมันจะแบบไปแบบเหมือนสีขาวมันก็จะไม่ขาวซะทีเดียวมันจะอิงไปตาม wallpaper หรือว่าไอตัว palette สีที่เราเปลี่ยนนิดนึงด้วยเหมือนกันนะคะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนเอ๊ะบางครั้งดูเหมือนจอเหลืองอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะถ้าเกิดว่าใครซื้อไปเนี่ยทำไมซื้อ Pixel Tablet มาแล้วเหมือนว่าจอมันเหลืองจังใช่ไหมเพราะ wallpaper ธีมเราไปทางไหนนะสีมันไปหมดทุกคนเห็นปะไอ้ขาวมันก็มีเห็นไหมอ่ะดูตรง search แถบ search bar มันขาวจั๊วเลยเห็นไหมอ่าแต่ที่เหลือเนี่ยมันมันแบบเป็นธีมแบบไปทางเดียวกันหมดนะซื้อไปก็อย่าไปตกใจตรงนี้ละกันเนาะแต่ว่านี่ไปแค่พรีวิวนะก็ลองลองเล่นดูแล้วก็รู้สึกว่าเออส่วนตัวเนี่ยชอบในความลื่นไหลนะแล้วก็การออกแบบเนี่ยบางคนบอกว่ามันเชยไปหน่อยเพราะว่าตัวขอบจอมันค่อนข้างที่จะหนาต้องพูดคำนี้เลยแต่สำหรับเรานะเราบอกเลยว่าแท็บเล็ตต้องมีขอบนิดนึงจริงๆจริงๆถ้ามันบางมากเกินไปเนี่ยมือมันจะลั่น ได้ง่ายมากๆไม่ได้เข้าข้างเลยนะจริงๆมันจะลั่นแต่ถามว่ามันดูโบราณไหมมันก็อาจจะดูโบราณขึ้นนิดนึงจากในจุดนี้แต่มันช่วยได้เยอะเวลาใช้งานจริงๆความรู้สึกจริงที่ใช้งานจะแตกต่างกันอย่างที่เราพูดเลยนะว่าไอ้ตัวนี้นะไอ้ speaker ตัวนี้เนี่ยติดได้ค่อนข้างหนึบคือแตะชนแบบเบาๆเนี่ยไม่มีหลุดแน่นอนนะคะไม่ใช่ผลักนะอันนี้อันนี้ก็เกินไปพี่นะเอาแค่แบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยตัววัสดุอะไรก็ทำได้ดีแล้วแล้วทุกคนดูนะไอ้ข้างหลังมันเนี่ยนะวัสดุนะดีมากนะคะแบบเขาเรียกอะไรนะนาโนเซรามิกอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหคือแบบจับแล้วมันรู้สึกแบบดีมากเลยเธอแบบจับแล้วจะรู้สึกชอบนะคะในตัวเขามากๆแต่อันเนี้ยมีข้อเสียนิดนึงนะก็คือไอ้ตัว dock เนี่ยมันเป็น charging dock ใช่ไหมก็คือมันต้องเสียบปลั๊กตลอดอยู่แล้วเพราะมันเป็น charging dock ดังนั้น มันจะต้องเสียบปลั๊กตลอดสองคือตัวมันใช้เป็นบลูทูธไม่ได้อะไรนะแท็บเล็ตมาปุ๊บเป็นบลูทูธให้ฉันหน่อยอันนี้ทำไม่ได้นะก็เป็นจุดพิจารณานิดนึงดังนั้นโดยรวมเนี่ยเราชอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ขายฟีเจอร์ฟังก์ชันแล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่เยอะที่สุดแต่ขายความเป็น Google หรือว่า Pixel หรือว่าสายเลือดบริสุทธิ์ให้กับเรานั่นเองนะคะดังนั้นพวกกลุ่มเลือดสีโคนเนี่ยนะอาจจะไม่เข้าใจได้นะพวกมักเกิลเนี่ยนะพวกมีสายเลือดมักเกิลอาจจะไม่เข้าใจได้นี่ก็แซวกันเฉยๆนะอ่ะวันนี้ใครที่ชอบ Pixel Tablet นะคะสี Porcelain ของนดุจเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกนดุจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นดุจก็พยายามทำให้ดีสุดแล้วขอบคุณทุกคนมากที่ยังติดตามกันใน StepGeek ที่เป็น StepGeek เหมือนเดิมนะคะใกล้เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วสัญญาว่าปีถัดไปมันจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย